กรณีลูกค้าต่างประเทศนะครับมีการซื้อสินค้าแต่ให้บุคคลธรรมดาเป็นผู้สั่งซื้อจัดส่งสินค้าในประเทศไทยออกใบกำกับภาษีเป็นชื่อบริษัทต่างประเทศถือเป็นการขายในประเทศถูกต้องหรือไม่ขายสินค้าใน ลาซาด้า ใช้ใบกำกับภาษีอย่างย่อไม่ต้องจดอย่างย่อกับสรรพากรได้เลยใช่ไหมคะบริษัทเช่าซื้อรถบรรทุกมาจ่ายเงินดาวค่างวดไปบางส่วนต่อมาบริษัทไม่สามารถผ่อนชำระได้จึงโอนการเช่าซื้อให้บริษัทอื่นโดยไม่มีการรับเงินใดๆเพื่อไม่ให้เสียเครดิตแบบนี้ตอนโอนสิทธิ์บริษัทต้องออกใบกำกับภาษีไหมคะจ่ายค่าสิทธิ์การใช้โปรแกรมไปประเทศสิงคโปร์ต้องนำส่งภงดห้าสี่ไหมคะและต้องหักนำส่งกี่เปอร์เซ็นต์คะ กรณีลูกค้าต่างประเทศนะครับมีการซื้อสินค้าแต่ให้บุคคลธรรมดาเป็นผู้สั่งซื้อ จัดส่งสินค้าในประเทศไทย นะครับออกใบกำกับภาษีเป็นชื่อบริษัทต่างประเทศถือเป็นการขายในประเทศถูกต้องหรือไม่ อืมมันต้องดูข้อเท็จจริงมากกว่านี้นะครับบุคคลธรรมดามันสามารถสั่งได้เพียงแต่ว่าเวลาเราส่งให้ลูกค้าต่างประเทศเนี่ยคุณส่งยังไงนะครับคุณส่งให้คนที่สั่งในเมืองไทย แม้จะเป็นชื่อในต่างประเทศก็ถือว่าขายในไทย นะครับแต่ถ้าบอกว่าคุณส่งออกผ่านพิธีการทางศุลกากร นะครับ นะอันนี้ก็ถือเป็นการส่งออกแม้คนในไทยเนี่ยเป็นคนประสานนะครับดูข้อเท็จจริงนะครับมันไม่ได้ดูแค่จากที่คำถามนะครับนะต้องดูข้อเท็จจริงว่าลูกค้าต่างประเทศที่ซื้อมาเนี่ยนะครับให้บุคคลในไทยเนี่ยนายกมาติดต่อเรานะครับ แล้วส่งมอบให้นายกเลยถ้าอย่างนี้ถือว่าเป็นการขายในประเทศมี vat เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่บอกนายกมาติดต่อแต่ว่าเราเองก็ต้องไปส่งพิธีการที่ทางท่าเรือนั่นแหละ นะครับให้กับบริษัท A ที่ต่างประเทศถ้ากรณีนี้เป็นส่งออกนะครับก็ภาษีก็เป็น vat ก็เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ดูข้อเท็จจริงนะ ขายสินค้าใน ลาซาด้า ใช้ใบกำกับภาษีอย่างย่อไม่ต้องจดอย่างย่อกับสรรพากรได้เลยใช่ไหมคะใช่ครับนะใบกำกับภาษีย่อนี่ออกเองได้ทันทีนะถ้าเป็นการขายให้กับผู้ค้ารายย่อย นะครับอันนี้สามารถออกเองได้เลยไม่ต้องขออนุญาตนะครับ บริษัทเช่าซื้อรถบรรทุกมาจ่ายเงินดาวค่างวดไปบางส่วนต่อมาบริษัทไม่สามารถผ่อนชำระได้จึงโอนการเช่าซื้อให้บริษัทอื่นโดยไม่มีการรับเงินใดๆเพื่อไม่ให้เสียเครดิตแบบนี้ตอนโอนสิทธิ์บริษัทต้องออกใบกำกับภาษีไหมคะตอนเช่าซื้อได้มีการบันทึกใช่ครับ นะตอนโอนไปก็ต้องถือเป็นการขายนะครับต้องถือเป็นการขายต้องออกใบกำกับภาษีด้วย นะครับ ขอรายละเอียดมามากกว่านี้หน่อยนะ นะครับโอนทรัพย์สินทุกอย่างนะครับนะเราก็ต้องถือเป็นการขายเพราะตอนที่เราซื้อมาเราก็เอาภาษีซื้อไปใช้นะครับอันนี้ต้องเสียนะ จ่ายค่าสิทธิ์การใช้โปรแกรมไปประเทศสิงคโปร์ต้องนำส่งภงดห้าสี่ไหมคะและต้องหักนำส่งกี่เปอร์เซ็นต์คะ ค่าสิทธิ์นะครับจริงๆถ้ามันไม่มี ดี ที เอ เนี่ยต้องหักไว้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สี่สิบวงเล็บสองถึงวงเล็บหกนะครับค่าสิทธิ์ก็อยู่ในในวงเล็บสามนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่รู้สึกว่าไทยกับสิงคโปร์เนี่ยมีอนุสัญญาภาษีซ้อนกันนะครับต้องไปเปิดดูนะครับไม่ไม่แน่ใจว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า นะครับก็ต้องนำส่งด้วยแบบภงดห้าสี่ นะครับต้องนำส่งนะปกติแล้วถ้าไม่มี ดี ที เอ เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่อันนี้น่าจะมีนะครับลองไปดูว่าไทยกับสิงคโปร์ผมจำไม่ได้นะครับลอง search ในสรรพากรดูนะค่าสิทธิ์ไทยสิงคโปร์กี่เปอร์เซ็นต์ถ้าจำไม่ผิดน่าจะห้าเนาะ